สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มาเปิดตัวอย่างซีรีส์เรื่องใหม่ เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ที่หลายคนปักหมุดรอคอยเลย เพราะว่าได้อีจุนโฮโอปป้ามาคู่กับยุนอา Girls' Generation ค่ะ พูดเลยว่าเคมีเคใจดีมากตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on เลยกับเรื่อง King The Land King The Land นะคะ จะเล่าเรื่องราวความรักโรแมนติกระหว่างกูวอนทายาทกลุ่มธุรกิจ King Group ค่ะ กลุ่มแชโบที่มีธุรกิจหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น King Air King Hotel ซึ่งเขาเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ มีเรื่องเดียวที่เขาไม่ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องความรักค่ะ เพราะว่าเขาเองเป็นผู้ชายยิ้มยากนะคะ แล้วก็ไม่ชอบรอยยิ้มจอมปลอมของคนอื่น จนวันหนึ่งเขาได้เจอกับชอนซารังที่รับบทโดยยุนอา Girls' Generation ในเรื่องเธอจะเป็นพนักงานใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานใน King Hotel เธอเองเป็นผู้หญิงที่ยิ้มแล้วโลกสดใสมากเลยค่ะ เธอมีเสน่ห์ที่รอยยิ้มนะคะ และเธอเองเป็นคนที่ชอบยิ้มแย้มน่ารักแจ่มใสกับผู้คน เธอเป็นผู้หญิงที่มีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะ ถ้าเธอยิ้มเมื่อไหร่อ่ะโลกใบนี้ก็จะสดใสทันทีนะคะ จนได้รับฉายาว่าซารังคนแสนดี และเธอเองค่อยๆละลายความเย็นชาค่ะของกูวอนจนค่อยๆเกิดความรักโรแมนติกขึ้นมา และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราไปเปิดตัวอย่างซีรีส์ดูกันนะ แต่ก่อนจะไปเปิดตัวอย่างซีรีส์นะคะ วันนี้ติ่มมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า suzuki มาฝากจ้า เมื่อซื้อน้ำมันเครื่อง suzuki พร้อม Flushing Oil หรือ Treatment ที่บ้าน suzuki ออโตโมบิลสาขาพัฒนาการ รับฟรีแก้วเก็บความเย็นมูลค่า 290 บาทจ้ะ และสำหรับลูกค้าที่จะนำรถเข้ามาเช็คระยะเนี่ย แค่เรานัดหมายล่วงหน้ากับทางศูนย์นะคะ ก็รับไปเลยส่วนลดค่าอะไหล่ 10% เลยค่ะ สามารถนัดหมายได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลย หรือหากใครที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า suzuki นะคะ สามารถไปทดลองขับ ออกรถกับบ้าน suzuki ออโตโมบิลสาขาพัฒนาการได้เลยจ้ะ อยู่ที่ถนนพัฒนาการซอย 22 นี้เองจ้า King The Land ได้ปล่อยตัวอย่างมา 2 ตัวยั่วๆเรานะคะ ตัวอย่างแรกก็คือ Netflix เขาเอามาทำเป็นซับไทยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกพร้อมกันเลยค่ะ
역시 회장님 아들
สมเป็นท่านประธานหล่อมากจริง
환 영합니다, 본부장님.
웃지 마.
그냥 유니폼이라 고 생각 해주세요.
แอร์เมสจ่ายยิ้มทีก็คือเลิศนะ
웃음 내고요. 분명 내가 가짜 로 웃지 말라고 얘기한 것 같 은데?
นางเอกสดใสเกิน
일하는 중이잖아요.
뭘 그렇게 아등바등 살아?
เกลียดเกลียดรอยยิ้มมุมปากพระเอก
모두가 떠받드니 뭐 왕처럼 살았겠죠.
หล่อรวยนะคะ มีฮอส่วนตัวไปอีก
친절한 사모님은 이리 오시고.
싫은데요?
내가 왜? 누가 보면 친절한 상씨 좋아하는 줄 알겠네. 아니라고!
เอ้ย พระเอกตกหลุมรักก่อนด้วยอ่ะ
잠깐 저 좀 보시죠.
โอ้ยน่ารัก อุ้ยเขาบอกว่าเคมีหวานระดับ 7 ดาวจุกๆไปเลยจ้ะ โอ้ยยุนอาสวยจริง วัดอรุณอย่างงี้ ไอคอนสยามจ้ะ
내가 지켜줄게.
เอ็นดู ตัวอย่างแรกน่ารักมากเลยนะคะทุกคน จะเห็นว่าฉากแรกเขาเปิดมาก็คือพระเอกดูเป็นผู้ชายหล่อรวยเท่สาวๆที่ทำงานก็คือกรี๊ดเกลียวเลย เป็นติ่งก็คือถ้ามีท่านประธานงานดีขนาดนี้ อีฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ และนางเอกของเรานะคะก็มอบดอกไม้นะคะให้พระเอกแล้วก็แนะนำตัวว่าเป็นว่าตัวเองชื่อชอนซารัง ติ่งรู้สึกว่าเขาน่าจะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วชอนซารังก็คือยิ้มเก่งมากเป็นผู้หญิงยิ้มสดใสกรุบ เวลารอยยิ้มเขามีการพูดด้วยนะคะว่า Hermes เลิศนะคำว่าแบบว่าพูดฉีกยิ้มเขาเรียกอะไรอะ smile อะไรอย่างเงี้ยพูดเป็น Hermes เลิศอยู่ แล้วก็นางก็เหมือนมีรอยยิ้มคู่กับตัวเองมาตลอด เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของนางเอกนะคะ ที่แบบว่ายิ้มเก่งยิ้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของพระเอกของเราก็คือเกลียดรอยยิ้มจอมปลอมมากๆ เห็นนางเอกยิ้มปุ๊บก็คือหุบยิ้มเลยนะ ไม่งั้นไล่ออก โหดนะจ๊ะ เพราะเสือยิ้มยากของเรา นี่น่าจะตกหลุมรักแม่สาวยิ้มหวานของเราแน่นอนเลยนะคะ ที่ดูแบบว่าดูว่านางเอกเป็นผู้หญิงสวยนะ อะไรอย่างเงี้ย เอ็นดูไหมว่าเคมีสองคนนี้น่ารักมากอ่ะ แค่เห็นที่เวลาเขาอยู่ด้วยกันก็รู้สึกแบบมันน่ารักหนุบหนับหัวใจ และเห็นไหมคะว่าเขาการันตีว่าความหวานระดับ7ดาวไปเลยจ้ะทุกคน เตรียมแล้วนะ เตรียมใจรับความหวานอย่างเต็มพิกัดแล้วนะคะทุกคนคาดหวังมากๆว่าเรื่องนี้จะต้องรักโรแมนติกกุ๊กกิ๊กแน่เลย แล้วเราก็จะเห็นว่าพระเอกนางเอกเขาโพสท่าหัวใจกันที่วัดอรุณ เรื่องนี้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ติ่งได้ยินข่าวมาว่ากองละคร King The Land ค่ะ ยกกองมาถ่ายที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วเราก็เห็นใน teaser ใช่ไหมคะทุกคน มีวัดอรุณ แล้วก็มีไอคอนสยามเปิดน้ำพุด้วยชุ่มฉ่ำหัวใจ น่ารักดีนะคะ ดูจากตัวอย่าง teaser แรกเรารู้สึกว่ามันมีความหวานนะ มันมีความละมุนแบบท่านประธานตกหลุมรักพนักงานอย่างเงี้ย รู้สึกไหมว่ามันมีกลิ่นอายความเป็นซีรีส์เรื่อง Business Proposal ค่ะ ที่ท่านประธานบริษัทตกหลุมรักพนักงานตัวเอง แต่เรื่องนี้ติ่งไม่ชัวร์นะคะว่าพระเอกเป็นประธานบริษัทหรือเปล่า หรือว่าเป็นทายาทบริษัทที่มาบริหาร King Hotel อย่างงี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูในซีรีส์กันนะคะทุกคน แต่พูดเลยว่าตัวอย่างแรกติ่งถูกใจมากชอบมากเลยรู้สึกว่าเคมีมันหนึบหนับหัวใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ
인턴에게 제일 중요한 건 너 구두를 어디서 사니?
Intern เฮ้ยพระเอกสตาร์ทได้แบบเป็น intern ก่อนงี้หรอ
밀라노에서 샀어요. 이 시계는 짝퉁이지?
아니요.
재벌이세요?
เห็นไหมโดนจับ ได้เป็นแชโบดูเสื้อผ้า
누가 보면 낙하산 타고 내려온 줄 알겠다.
สูทรองเท้าใดๆคือไฮ
낙하산 타고 왔어?
โซมาก
아니, 내가 아까 제주도에서 좀 급히 오느라.
โหโรงแรมโคตรหรู
그놈 이름 뭐였더라?
ขับสปอร์ตไปเลยจ้ะ
진짜요? 나 킹호텔
นางเอกโกะกังมากเอ็นดู
니 중원 부싱.
试试试，
โอ้พูดจีนไฟแลบนะคะ
尽情享用。그러다 일 본어도 하겠다. 그거 ご利用ください。
ก็มันจะใส่พูดภาษาญี่ปุ่นก็เลิศอยู่
호텔 리어가 꿈 이라 서 공부를 열 심히 했습니다.
น่ารักยุนอาแบบน่ารักใสๆมากเลยอะทุกคน
두 분 정말 너 무 잘 어울리 세 요.
เอ็นดูความโก๊ะกัง
후끈후끈 우리의 불타는 밤을 위해.
한 번만 더 이러시면 제 손에 죽습니다.
อุ๊ย rom-com จัดๆ
그 놈이나 맞아?
그때 호랑이 티셔츠 입고 계셨 잖아요.
อุ๊ยพระเอกใส่เสื้อเสือ
아니, 장 난해?
그때 그분
นางเอกแอบร้ายอยู่นะทุกคนกดพระเอกให้วิ่งเร็ว
경고하는데 앞으로 절대 나랑 마주치지 마.
อย่ายิ้มนะ
이 분위기 왜 이랬지? 얼쩡거 리지 마.
มันดูกุ๊กกิ๊กอะ
사 람이 왜 이렇게 까칠해요? 왜 철 아주
อุ๊ย เกลียดรอยยิ้มท่านประธานสมแล้วที่ยิ้มยากก็คือพี่หล่อมากแต่
둘 은 알아서 호텔 로 와.
모두가 똑같으니 뭐 왕처럼 살았겠죠.
ไม่ควรยิ้ม
뭐 태생이 그런 건 어떡해?
เฮ้ยนางเอกมีแฟน
설마 뭐 질투 같은 그런 거 하고 있는 거야?
เศร้าบนรถสปอร์ตอย่างเงี้ย
선물로 주려고 산 건데 안 주고 버리는 거 보니까 뭔 일이 있었 나?
ทิ้งของขวัญลงรถโดนตำรวจจับเอ็นดูมาก
왜 눈물이 나 지? 그 여자 이쁘 죠?
ยุนอาน่ารักจริง
본부장님, 안녕하세요.
어, 아니. 아, 내가 배려가 부족했네. 여기서
คุณพระเอกเหมือน
잘하세요.
입니다. 제가 하겠습니다. 입에 넣어줄까? 누구 눈치 본 적 없죠?
พระเอก Business Proposal เลยอะโก๊ะกังมาก
아무 대 책도 없이 혼자 오신 거예요?
아, 여기 혼자 있는 거보단 낫잖아. 밥 먹자.
싫은데요?
เออพักมุกจาชวนกินข้าว
이게 뭐예 요?
생 일이잖아.
อย่างเงี้ย
누군진 몰라도 돈으로 널 꼬시려는 게 분명해.
พระเอกต้องตามจีบนางเอกแน่เลยอะโอ้ยน่ารัก
말해줘. 좋아하는 모든 거.
อู้
와, 번쩍번쩍 드네.
ถ้าอุ้มก็คือ
아니야, 안 드신다잖아. 3대가 덕을 쌓아야 겨우 볼 수 있는 귀한 거야.
น่ารักจัง
언제요?
천사랑.
왜 그쪽으로 다녀요?
ฉากปิดปากสุดท้ายก็คือน่ารัก
아, 우리 아니에요. 아, 우리다.
อ้าว <laughs> ฉากสุดท้ายก็คือนางเอกแกล้งพระเอกนะคะว่ายังไม่ถึงคิวเราพอพระเอกลุกปั๊บนางเอกบอกถึงคิวเราแล้วจ้าแกล้งเก่งตัวอย่างที่2น่ารักมากเลยค่ะทุกคนคือเคมีเคใจดีมากกว่าเดิมอีกดูไปยิ้มไปนะคะช่วงแรกๆใน teaser นะเราก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหล่อรวยแต่ว่าเนียนๆมาเป็น intern เอ๊ะยังไงหรือว่าช่วงแรกพระเอกลองเป็น intern ก่อนลองมาเป็นพนักงานใหม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกก็น่าจะโดนจับได้นะคะทุกคนไม่ว่าหน้าตา สูทเอยรองเท้าเอยทุกอย่างมันดูดีไปหมดแล้วก็มาโป๊ะแตกที่นาฬิกาค่ะนาฬิกาหรูเขาเลยจับได้นะคะว่าน่าจะเป็นแชโบแน่นอน น่ารักเนาะแล้วก็เห็นว่าพระเอกของเรามีนั่งฮอด้วยทุกคนน่ะดูแลพระเอกอย่างดีอย่างกับเป็นราชาเลยดูเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะหล่อรวยนิสัยก็ดูน่ารักอยู่นะทุกคนแล้วก็จะเห็นว่าพระเอกเจอกับนางเอกใช่ไหมแล้วก็ดูไม่ค่อยถูกกันอย่างที่ติ่งบอกนะคะว่า teaser แรกสองคนนี้ดูรู้จักกันยังไงไม่รู้แสดงว่าช่วงแรกๆเขาอาจจะรู้จักกันก่อนที่พระเอกจะเปิดเผยฐานะที่แท้ทรูนะคะว่าพระเอกเนี่ย เป็นท่านประธานเป็นผอ.อย่างเงี้ยน่ารักเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่าพระเอกอ่ะกวนโอ๊ยนางเอกนู่นนี่นั่นไปตลอดเลยแล้วก็มาเห็นช็อตเด็ดค่ะที่พระเอกเห็นว่านางเอกไปกอดกับคนอื่นพระเอกก็เลยแบบ feel แบบ ชอบเขาแต่ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าแล้วก็คือขับรถสปอร์ตไปทิ้งของขวัญโยนลงบนถนนน่ะแล้วมีตำรวจมาจับตลกมากคือเรื่องนี้ติ่งว่าดูแบบปล่อยใจ joy ๆได้เลยนะคะเพราะว่าดูเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้จัดๆเลยอ่ะพอเห็นท่าทางแบบพระเอกเผลอโกะกังอย่างเงี้ยแอบคิดถึงพระเอก Business Proposal เนาะที่แบบว่ารูปลักษณ์ภายนอกดูหล่อเนียบเก่งแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนแอบโกะอยู่เหมือนกันแล้วขอเกลียดได้ไหมคะรอยยิ้มของพี่เขาอะสมแล้วที่เป็นเสือยิ้มยากเพราะว่าเป็นคนยิ้มทียิ้มแบบ เหมือนตัวร้ายอะยิ้มแบบโจ๊กเกอร์อะพี่หล่อมากแต่พี่ไม่ควรยิ้มนะคะ เอ็นดูไม่ไหวแล้วเวลาที่มาอยู่กับนางเอกก็คือนางเอกน่ารักมากนางเอกมีออร่าความเป็นผู้หญิงสวยสดใสอะทุกคนไม่แปลกใจเลยที่นางเอกจะได้รับรางวัลแบบสารังแสนดีอย่างงี้น่ารักเนาะแล้วก็จะเห็นฉากที่ นางเอกอะน่าจะ อยู่ ไม่แน่ใจว่าตกเขาหรืออะไรอะแล้วพระเอกก็คือมาอยู่เป็นเพื่อนงี้แต่ว่าแต่งตัวเต็มยศเลยนะคะ น่าจะติดอยู่ในเขาหรืออะไรสักอย่างแล้วพระเอกบอกจะปกป้องนางเอกเองอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นผู้ชายขี้กลัวเอ็นดูเนาะแล้วมีฉากหนึ่งที่ขำมากเลยเป็นช่วงที่พระเอกอะใส่เสื้อเสือใช่ไหมคะมาออกกำลังกายแบบหล่อๆเลยแล้วนางเอกก็คือมากดปุ่มเร่งความเร็วจนพระเอกแบบว่าลื่นหงายหลังอะ เอ็นดูไม่ไหวก็คือเรื่องเนี้ยพระเอกแกล้งนางเอกเท่าไหร่นางเอกก็น่าจะแกล้งพระเอกเท่านั้นแล้วมีการดวลเหล้ากันอีก ดูเป็นซีรีส์ที่มีความโรแมนติกคอมเมดี้สูงมากนะคะอย่างที่เขาโปรยไว้เลยว่าความโรแมนติกระดับ7ดาวติ่งเริ่มเชื่อแล้วนะเพราะว่าตัวอย่างที่2ก็คือจัดหนักจัดเต็มมาก เรื่องนี้ก็ดูน่ารักสดใสดีนะคะโดยเฉพาะฉากสุดท้ายน่ารักมากเลยที่เขาตัดเป็นซีนแบบ พระเอกนางเอกรอคิวกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็พอเขาเรียกคิวพระเอกก็ลุกขึ้นแล้วนางเอกบอกยังไม่ถึงคิวเราแล้วสักพักหนึ่งนางเอกก็ลุกขึ้นให้พระเอกแบบว่านั่งแบบ ตลกอ่ะนั่งแบบหงายหลังลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีการช็อต feel กันเล็กๆน้อยๆนะคะดูเป็นซีรีส์ที่มีความน่ารักสดใสจัดเต็มมากเลยทีเดียว ติ่งเริ่มพูดถึง teaser แรกเอ๊ะหรือติ่งพูดถึง teaser แรกไปแล้วนะที่เขามีการมาถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยนะคะก็จะเห็นว่าจะมีฉากน้ำพุสวยๆใน teaser ที่2เหมือนกันแสดงว่าเขาก็จะเหมือนเป็นการโปรโมทประเทศไทยนิดๆเนาะเพราะว่าฉากที่มาทำเป็น teaser หรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูโรแมนติกมันดูน่ารักติ่งเชื่อเลยว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้ออนแอร์จะต้องมีคนไปตามรอยแน่นอนซึ่งหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีติ่งรีวิวนะคะที่ไป ทำท่าเพอเจออยู่ที่หน้าไอคอนสยามหรือไม่ก็ไปท่าโพสท่าหัวใจอยู่ที่วัดอรุณอย่างเงี้ยติ่งเชื่อว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนตามรอยแน่นอนเลยทุกคนน่ารักเนาะซีรีส์เรื่องนี้จะออนแอร์ในวันที่ 17 นะคะมิถุนายนนี้ทาง Netflix ค่ะทุกคนซึ่งช่วงเวลาเดี๋ยวติ่ง confirm อีกทีนะคะแต่ว่าดูทาง Netflix อะภาพมันจะต้องสวยน่ารักมากแน่ๆเลยเป็นซีรีส์ที่ติ่งคาดหวังและว่ามันจะต้องมีความรักโรแมนติกมากๆคิดว่าแอบคงมีดราม่าเล็กๆนะคะแต่คงเป็นดราม่าแบบเล็กๆน้อยๆสบายๆไม่เครียดมากจะให้ feel เหมือนดู Business Proposal อะค่ะทุกคนที่แบบว่าดูความรักทะเลนของพระนางกันก็จะมีซีรีส์ที่เราดูสบายๆปล่อยใจได้ joy ๆอีกเรื่องนึงนะคะเรื่องนี้ต้องปักหมุดรอคอยนะคะทุกคนติ่งเชื่อว่าสนุกสมการรอคอยแน่นอนเลยเดี๋ยวพอซีรีส์ออนไปสัก2ตอนเดี๋ยวติ่งจะรีบทำรีวิวเรื่องนี้เลยนะคะอยากเม้าท์มอยกับเพื่อนๆมากๆและเพื่อนๆปักหมุดรอดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าชอบใครเป็นพิเศษนะคะหรือตกหลุมรักจุนโฮโอปป้าเหมือนติ่งเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยความน่าดูของเรื่องนี้กันไว้ด้วยนะคะและคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย